สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่ในอีเวนต์นะครับที่แทรกเข้ามานะก็เป็นอีเวนต์ประจำวันอังคารนะครับวันนี้ก็ มีอีเวนต์จี้เข้ามานะครับซึ่งก็ไม่ใช่จี้ dark นั้นเพื่อนนะ ก็ไม่ใช่จี้ dark แหละนะครับแต่ก็เป็นจี้ใหม่เข้ามาแล้วก็มีจี้เลหลังเนาะอ่ะโอเคครับเดี๋ยววันนี้เบิร์ดคุงจะมาแนะนำนะครับผู้เล่นใหม่แล้วก็ ผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาเล่นเนาะเพื่อนๆเนาะว่าควรจัดจี้ไหนแล้วก็จี้ไหนสำคัญนะครับกับตัวละครตัวไหนบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามา พูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะเผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะเผื่อใครที่ยังไม่ได้ทำอีเวนต์นั้นเพื่อนวันนี้ก็มาช้าเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็ จริงๆวันนี้นะครับผมว่างนะ เพราะว่าผมอะปิดร้าน3วันนะครับแต่ว่าผมอะไปช่วยพี่นะครับ เตรียมร้านนะครับอีกร้านหนึ่งก็คือเป็นจะเปิดเป็นคาเฟ่เพื่อนๆนะครับจะเปิดเป็นคาเฟ่เนาะก็อยู่เชียงยืนสารคามเหมือนกันนี่แหละนะครับอ่ะจะเปิดเป็นคาเฟ่ก็เลยไปช่วยออกแบบโลโก้ตกแต่งร้านอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับเพื่อนๆคือเจ้าของร้าน ของผมแล้วก็เจ้าของร้านคาเฟ่เนี่ยเป็นคนเดียวกันนะครับก็คือเป็นเจ๊ของผมนั่นแหละเนาะก็เลยวุ่นวายนะครับเพื่อนวันนี้ก็เลยดึกนะครับ อ่ะเมื่อกี้ก็เลยทำเมนู ร้านเพิ่งเสร็จนะครับก็เลยรีบมาอัดคลิปนั้นเพื่อนนะก็เลยดึกนิดนึงนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีหนึ่ง เกือบตีสองแล้วนะครับเพื่อนๆนะกว่าผมจะตัดคลิปเสร็จเนาะก็ น่าจะนู่นแหละตีสองกว่าหรือตีสามเลยเพื่อนๆนะเพื่อนๆอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูร้านค้าที่เข้ามากันดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ อ่ะร้านค้าลึกลับนะครับอันแรกเลยนะก็มี ออฟมาขายนะครับเป็นแสงรีออฟเนาะ ใครที่แบบว่าสายรีออฟนั้นเพื่อนนะก็จัดตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นวัตถุดิบ อีเวนจี้นะครับนะ ใครที่แบบว่าอยากประหยัดเพชรนะครับก็สามารถซื้อตรงนี้ได้เนาะ อ่ะต่อมาครับเป็น ลูกบาศก์นะครับแบบเลือกจี้ข้างล่างสุดคุ้มนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จี้นะครับที่เขามาขายนะเพื่อนนะแบบเลือกเนี่ยนะครับความสามารถเป็นอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับนะ ว่ามีจี้ไหนที่น่าสนใจบ้างเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นจิ้งรางสุดแกร่งนะครับก็สุ่มเป็น limited นะครับแล้วก็จิ้งรางกับดักนะครับแล้วก็แพลตินัมนะใครที่สายเสี่ยงดวงนะครับก็จัดกันได้เลยนะ รอบนี้ไม่มีร้านค้า flash sale เข้ามานะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรา ไปดู จี้ข้างล่างนะครับรอบนี้ว่ามีจี้อะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะ เสียงแมวเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับผมอัดอยู่นอกบ้านนะครับ ว่าจะอัดอยู่ในห้องแหละนะครับแต่ว่าป้าผมนอนเนาะ ทำงานหนักกันนะครับวันนี้เตรียมร้านนะ ป้าผมก็เลยนอนเร็วหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้อัดในห้องนะก็เลยออกมาอัดข้างนอกนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะ อาจจะมีเสียงแมวเสียง แมลงนะครับเนาะก็มีเสียงรถหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆนะคือผมออกมา อัดข้างนอกนะครับวันนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจี้เครื่องรางใหม่รอบนี้นะครับมีจี้อะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะ อันแรกนะครับเป็น เกาะร้างโล่ซูเปอร์นะครับ โล่ซูเปอร์เริ่มมาแล้วนะเพื่อนนะ อันนี้นะครับทุกๆโอกาสการทอยเต๋า 45% นะครับชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุด2ขั้นนะครับไม่แสดงผลบวกเพิ่ม 10% นะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับย้ายทันที2ครั้งนะครับก็จะ 80% นะครับส่งไปยังเกาะร้างนะครับก็คือเป็นเนรเทศโล่ซูเปอร์นะครับซึ่ง มันน่าจะเป็น คล้ายๆกับ จี้ลิงก์นะครับของโคเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือจี้ลิงก์ของโคก็ ความสามารถนี้เลยนะครับ ต่อมาครับเป็น บอร์ด กับดักเพชรนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างนะครับ 60% ติดตั้งกับดักสปริงนะครับแล้วก็ 80% ยกเว้นค่าผ่านทางและย้ายไปยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดภายในแถว2ครั้งนะครับแล้วก็ 60% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะเพื่อนจี้นี้นะครับ เอาเล่นกับใครล่ะก็ ถ้า น่าจะเหมาะที่สุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นโคปะ น่าจะเป็นโคแหละนะครับมียกเว้นเนาะ มียกเว้นน่าจะเหมาะกับโคแล้วก็พวกมันวอนเนาะผมว่านะครับจี้นี้น่าสนใจอยู่นะ ต่อมาครับอันนี้จะเป็น limited ความสามารถก็เท่าเดิมนะครับเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนะแต่ว่าแตกต่างตรงที่ skin เนาะ รอบนี้ก็มาทั้งหมด2จี้นะครับนะอ่ะ ก็ ถ้าใครที่อยากได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยมันเหมือนความสามารถของจี้นี้อ่ะเพื่อนๆนะครับเหมือนจี้ลิงก์ของโคอ่ะเหมือนตุ๊กตา ราชาที่ถูกในประเทศ โลซูเปอร์นะครับเหมือนตุ๊กตาโคเนี่ยนะครับความสามารถเหมือนกันเลยนะ ใครที่แบบว่า อยากทำให้โคนะครับจี้ชิ้นนี้ก็คือเหมาะสุดแล้วนะครับที่มันมาใหม่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจี้เลหลังกันดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ามีจี้อะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะรอบนี้ว่า มันเหมาะกับตัวละครที่เข้ามาในอีเวนต์นี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จี้ใหม่นะครับที่ผมพูดไปเนาะเมื่อกี้ น่าจะเป็นการสุ่มแบบ ซูเปอร์เพื่อนๆนะครับเป็นการสุ่มแบบ100นะเราก็ต้องตามหาวัตถุดิบ A นะครับA กับดักสปริงนะครับแล้วก็ A ล้อบอร์ดนะครับเพื่อที่จะนำมาตามหา A บวกนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องตามหา A บวกเพื่อที่จะนำมาหา S นะครับจี้ข้างล่างที่มารอบนี้นั้นเพื่อนก็คือใช้ S ทั้งหมด5ชิ้นนะครับ ส่วนใครที่จะทำเป็น Limited เนี่ยต้องไปซื้อตั๋วแลกเปลี่ยน Limited ก่อนนะ โอเคนะครับรอบนี้นั้นเพื่อนก็ Limited ก็มา กลับมานะครับ Limited ก็กลับมาหลายจี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Limited บัตรเชิญกุหลาบต้องสาปนะครับแล้วก็ Limited บอร์ดป้องกันหุ่นไล่กานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นจี้ข้างล่างเลหลังเนาะ โอเคครับจี้แรกนะครับก็เป็นแพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีลุ้งนะครับอันนี้ก็เหมาะกับใครล่ะก็เหมาะกับ มันวอนนะครับจี้ชิ้นนี้นะครับผมมองว่าเหมาะกับมันวอนมากๆนะ ใครที่มีมันวอนอยู่แล้วนะครับหรือว่าใครที่คิดว่าจะทำมันวอนเลหลังเนี่ยเพื่อนๆนะครับจี้ชิ้นนี้นะผมบอกเลยว่าเหมาะมากๆนะครับต่อมาครับราชาที่อยู่ประเทศบริการนะครับจี้ชิ้นนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะเพื่อนนะครับ มีการ ส่งไปในประเทศนั่นก็คือส่งไปเกาะร้างเนี่ย2ครั้งนะครับแล้วก็ 90% เดี๋ยวนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้าย2ครั้งนะครับอันนี้ก็จะมีการส่งไปยังเกาะร้างเนาะแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามทาสีหรือโจมตีมีป้องกันนะครับแล้วก็ คำเตือน victory นะครับอันนี้โดยส่วนตัวนะผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะจี้ชิ้นนี้นะครับ ส่วนจี้ชิ้นนี้นะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับปืนหมัดหุ่นไล่กา จริงๆจี้ชิ้นนี้มันเหมาะกับใครอะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับแล้วก็ 75% ผลักไปยังพื้นที่แบบสุ่ม น่าจะเหมาะกับเดทปะ เหมาะกับเดทแหละเพื่อนนะครับจี้ชิ้นนี้นะ น่าจะเหมาะกับเดทนะ ต่อมาครับเป็นเกาะลอยฟ้า มรกตนะครับก็มีความสามารถป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็ ความสามารถของเกาะลอยฟ้านะครับไม่มีอะไรเลยที่ชิ้นนี้นะครับ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เว้ย หมวกนะครับเพื่อนๆรอบนี้มีหมวกระเบิดไทเทเนียมนะครับหมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมคือทั้งสองหมวกเนี้ยถามว่าดีไหมผมมองว่ามันดีทั้งสองหมวกเลยนะครับแต่2หมวกเนี้ยนะครับจะมี ความแตกต่างกันที่ ถ้าเป็นหมวกหุ่นไล่กาเนี่ยจะเน้นโจมตีนะครับ ส่วนหมวกระเบิดเนี่ยก็จะเน้นโจมตีเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบ เปลี่ยนเมืองหรือว่าทาสีเมืองนะครับซึ่งตัวเนี้ยนะครับจะเหมาะกับพวกสายวิกเนาะหมวกตัวเนี้ยนะครับจะเหมาะกับสายวิกนะครับส่วนหมวกหุ่นไล่กาเนี่ยจะเหมาะกับสายล้มนะครับ อย่างใครที่ชอบเล่นพวกพิวฮันเตอร์พิวอะไรอย่างงี้นะครับก็หมวกตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับนะ มันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นยากมากขึ้นนะครับเวลาเขาสร้างแลนด์มาร์คเราก็จะ โยนระเบิด เราก็จะสามารถแบบ เปลี่ยนเมืองฝ่ายตรงข้ามมาเป็นสีของเมืองเราอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้เราวิกง่ายขึ้นเนาะอันนี้ก็แนะนำนะครับ อันนี้แนะนำไปแล้วเนาะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็ มีเวอร์ชัน limited ด้วยนะ 2G นี้นะครับ อันนี้โดยส่วนตัวนะ จี้นี้เห็นคนเขาไปเล่นกับเดทเยอะนะครับ บัตรเชิญกุหลาบนะ ส่วนบอทป้องกันหุ่นไล่กาเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเหมือนกันนะเพื่อนนะ แล้วก็ตุ๊กตาระเบิด เมื่อก่อสร้าง ย้ายไปยังพื้นที่ของฉัน คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ จี้ชิ้นเนี่ย เอาจริงๆในหน้านี้นะครับ ผมมองว่าจี้ที่น่าสนใจก็คือจี้เนี้ยนะครับ เหมาะกับมันวอนนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเหมาะกับเดทนะครับ ส่วนเกาะลอยฟ้าเนี่ยมัน adapt เล่นกับหลายตัวละครได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็หมวกเนี่ยก็ adapt เล่นกับเกือบทุกตัวละครเลยนะครับ ถ้าเป็นหมวกระเบิดเนี่ยผมเชียร์ให้เป็นพวกสายวิกเนาะ ส่วนหมวกหุ่นไลกาก็จะเป็นพวกสายล้มนะ โอเคนะครับ ก็รอบนี้นะเพื่อนๆ มันก็ ถามว่า จี้อ่ะมันกลับมาเลหลังเร็วนะครับ อย่างจี้เนี้ยนะครับเพิ่งมาแล้วก็กลับมาเลหลังแล้ว แต่ยังไม่มี Dark เข้ามาเลยนะเพื่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่า GM เนี่ยเขาเอา จี้ข้างล่าง Dark เนี่ยออกไปหรือเปล่านะ คือ Dark เนี่ย คือเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ยังไม่เห็น อีเวนต์จี้ Dark กลับคืนมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆที่แบบว่า อยากรอ Dark เนี่ย ผมมองว่า เริ่มแบบไม่ค่อยแน่ใจแล้วเพื่อนๆว่า Dark จะมาหรือเปล่านะครับ แล้ววันศุกร์ที่จะมาถึงเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นตัวละครเลหลังหรือว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร ซึ่ง GM เนี่ย ทำอีเวนต์เนี่ยก็คือแบบทำให้เราคาดการณ์ได้ยากมากยิ่งขึ้นเพื่อนๆ คือเราคาดไม่ถึงเลยนะครับ ทุกวันนี้ การคาดเดาอีเวนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆ เพราะว่า ก็อย่างที่เห็นแหละเพื่อนๆนะครับ อย่างคนแบบการันตีว่าอีเวนต์วันเนี้ยนะครับ ก็น่าจะเป็นจี้ Dark นะครับ แต่สุดท้ายก็คือไม่มี Dark เข้ามาเลย ก็เป็นจี้เลหลังอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่แบบว่า บางจี้ก็คือโคตรเก่าไปแล้วนะครับ ก็คือเล่นไม่ได้ใน meta นี้แล้วก็ยังเอากลับมานะครับ แต่บางจี้ก็ยังดีอยู่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เขายังไม่มี อย่างผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีหมวกดีๆสักใบเนี่ยครับ หมวกก็มาให้2เวอร์ชันก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีนะครับ แล้วก็ จี้ที่ support ตัวละครอย่าง จี้นี้นะครับ ก็ที่ผมบอกไปเนาะ จี้นี้มันเหมาะกับ มันวอนนะครับ ใครที่มีมันวอนอยู่แล้ว แล้วก็พลาดอีเวนต์รอบที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้ แต่รอบนี้มันมาเป็นเวอร์ชั่นธรรมดาเนาะ รอบที่ผมทำเนี่ยมันมีเวอร์ชั่นซูเปอร์นะครับ ผมก็เลยทำ ถ้า Dark มาก็คือผมไม่ทำแล้วนะครับ จี้ชิ้นนี้เนาะ อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับเพื่อนๆว่าอีเวนต์รอบนี้มันเป็นค่อนข้างที่จะน่าเบื่อ ผู้เล่นเก่าเนี่ยผมมองว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นอีเวนต์พักเพชรนะครับ ส่วนผู้เล่นใหม่นะครับ มันดีตรงที่ว่าโอเคแหละ เราก็เพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เราก็ต้องแบบ มีสักหนึ่งจี้นะครับในอีเวนต์เนี่ยติดตัวละครติด ID ไว้นะครับถ้าให้ผมแนะนำใครที่ยังไม่มีหมวกผมจะพูดเสมอเลยผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีหมวกดีๆสักใบเนี่ยนะครับผมก็จะแนะนำให้ทำหมวกก่อนนะครับก็หมวกเนี่ยจะใช้แตกต่างกันถามว่าอันไหนดีกว่ากันบอกไม่ได้นะครับแต่จะใช้แตกต่างกันอย่างที่ผมแนะนำไปนั่นแหละนะครับหมวกระเบิดก็จะเน้นไปทางตัวละครสายวิกซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับส่วนหมวกหุ่นไลกาก็จะเน้นไปทางสายล้มอะไรอย่างนี้นะหรือว่าสายวิกก็เล่นได้นะครับนะคือถ้าเราแบบ ฝ่ายตรงข้ามพกกันวิกมาอย่างนี้นะเพื่อนนะเราสามารถใช้หมวกหุ่นไลกาเนี่ยไล่สาบเขาจนเขาแบบเป็นหุ่นไลกาแล้วก็สามารถวิกได้อะไรเงี้ยมันก็สามารถ adapt ได้กับหลากหลายตัวละครเนาะก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะเอาไป adapt กับตัวละครตัวไหนแล้วก็ตามความถนัดเลยเนาะ แต่ที่แน่ๆก็คือทุก ID ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะต้องมีหมวกนะครับ นอกนั้นก็เป็นจี้ที่ยังไม่ได้จำเป็นนะครับเพราะว่ามันเป็นจี้เฉพาะตัวละครนะครับอย่าง แพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเหมาะกับมันวอนซึ่งใครที่ไม่ได้มีมันวอนหรือว่ายังไม่ได้ทำมันวอนเนี่ยก็ข้ามไปก่อนได้เลยนะครับหรือว่า ใครที่แบบว่าแน่ๆแหละกูจะทำเลหลังมันวอนนะครับก็ควรจัดไว้ให้น้องนะครับเพราะว่าจี้ชิ้นนี้มันเหมาะมากๆเท่าที่ผมเคยไปเล่นมาเนาะ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับอีเวนต์วันนี้มันก็อย่างที่บอกก็แหละนะครับว่าไม่มีอะไรที่แบบ ทำให้เราตื่นเต้นหรือน่าสนใจเลยนะครับนอกจากเป็น ตัวเรานอกจากเป็นจี้ข้างล่างที่แบบว่า สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เขาแบบว่ายังไม่มีจี้อะไรอย่างนี้นะ ส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ยก็พักเพชรไปได้เลยนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมก็พักเพชรแหละอีเวนต์เนี่ยคือ ก็ไม่รู้จะทำมายังไงทำไมอ่ะคืออย่างจี้ที่มันมาใหม่ใช่ไหมเพื่อนๆจี้ชิ้นนี้เนาะ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับอย่างจี้ชิ้นนี้ที่มันมาใหม่นะครับโล่ซูเปอร์เกาะ ล้างนะครับมันเป็นจี้ลิงก์ ของโคนะครับซึ่งผมมองว่ามันเหมาะแค่กับโคอ่ะ และผมก็มีจี้ลิงก์ของโคแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปทำให้โคอีกนะครับ ส่วนใครที่อยากเอาไปเล่นกับตัวละครตัวอื่นนะครับหรือว่าใครที่แบบว่า ไม่มีความสามารถของโล่ซูเปอร์อยากทำก็ทำได้นะครับไม่ได้ fix ว่า จะต้องทำให้โคแค่อย่างเดียวเนาะเพื่อนเนาะเพราะบางคนเขาไม่ได้ทำจี้ลิงก์ให้โคเขาเติมคอร์ส2มีโล่ซูเปอร์เขาใส่จี้อื่นได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนจี้ที่มันมารอบนี้นะครับอย่างตัวนี้เนาะที่ผมบอกไปอันนี้มันเหมาะกับใครอ่ะ ผมมองว่ามันก็เหมาะกับโคอยู่เหมือนเดิมที่มันยกเว้นค่าผ่านทางเนาะยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็มีกับดักสปริง มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอันนี้ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับเนาะใครที่ยังไม่มีจี้ ป้องกัน debuff ดีๆเนี่ยก็สามารถจัดไปได้เลยเนาะ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับอีเวนต์วันนี้นะครับก็ เป็นที่ผิดหวังสำหรับผมมากคือผมผิดหวังเพราะอะไรคือผมน่ะข้ามหลายอีเวนต์มากๆเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ที่น่าเบื่อ แล้วก็ไม่อยากทำนะครับผมอยากใช้เพชรมากๆเพราะว่าผมอยากทำอีเวนต์ให้เพื่อนๆดูมากๆเลยอยากสุ่มตัวละครที่ เป็นตัวละครที่แบบประจำ patch อะไรเงี้ยที่ผมอยากได้จริงๆแล้วพร้อมทำคอร์สแล้วก็รีวิว ส่วนอีเวนต์จี้ก็อยากทำเป็นจี้ dark ที่แบบว่าเป็นจี้ที่แบบมีเปอร์เซ็นต์เยอะๆแล้วก็เป็นจี้ที่อยากได้ไม่ใช่เป็นจี้ที่อะไรก็ไม่รู้มาแล้วอยากทำก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นกับตัวอะไร อันนี้คือผมบอกเลยว่าผมไม่ทำนะครับเพราะว่ามันเป็นการใช้เพชรที่สิ้นเปลือง เนาะเก็บเพชรไว้ทำจี้ที่มันจำเป็นแล้วก็ตัวละครที่แบบ เก่งๆดีกว่านะครับจะได้มารีวิวได้เนาะ อันนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆตรงๆนะครับว่าอีเวนต์แบบเนี้ยผมก็จะข้ามนะครับเนาะก็ขออภัยสำหรับคนที่รอดูคลิปสุ่มด้วยแล้วกันนะครับนะก็ขออภัยจริงๆนะครับผมค่อนข้างที่จะแบบทนุถนอมเพชรไว้ทำตัวละครประจำ patch นะครับเพราะว่ามันใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับน่าจะปลายเดือนนี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นต้นเดือนหน้านะครับซึ่งเพชรที่ผมมีแล้วก็น่าจะเก็บได้อีกอยู่พอที่จะปิดได้นะครับจะได้มา สุ่มให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบเนาะวันนี้ก็อาจจะพร่ำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำร้านนะครับแล้วก็ เรื่องของ การแนะนำอะไรอย่างนี้บางทีอาจจะแนะนำ ไม่ถูกใจเพื่อนๆนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันอันนี้เน้นว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะ สไตล์ผมก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับแล้วก็เข้ามา support ช่องน้อยๆช่องนี้นะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆนะถึงแม้ว่างานจะเยอะนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ พยายามนะครับติตัวเองแล้วก็หาเวลามาทำให้ได้นะครับเพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆที่รอชมคลิปเนี่ยนะครับเป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็คงน่าจะต้องรอวันศุกร์แหละนะครับเพื่อนๆเรามาลุ้นกันว่าจะมีอีเวนต์อะไรเข้ามานะครับซึ่งผมก็คาดเดาแทบจะไม่ได้แล้วนะ ว่ามีอีเวนต์อะไรที่จะเข้ามานะครับเพื่อนๆเกมเศรษฐีคือทำให้เราแบบไม่สามารถคาดเดาอะไรได้แล้วนะครับอีเวนต์ทุกวันเนี่ยเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันวันศุกร์แหละนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเลย 9 โมงเช้านะครับต้องไปจัดเตรียมร้านเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าวันที่15ก็จะเปิดแล้วเนาะก็ ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับรักเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับ